สวัสดีครับ เจอเซลล์เสมแล้วก็เซลล์ปุกกี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เซลล์เสมจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ก็คือไม่สบายเจ็บคอมาหลายวันแล้วฮะใกล้หายแล้วนี่คือดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่าพลาดไม่ได้ครับกับรถคันข้างหลังผมนะ เพราะว่าเป็นตอนเดียวเขาเรียกว่าตอนเดียวซิ่งใช่ไหมเซลล์ปุกกี้
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่า
นานๆจะเจอทีหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมารีวิวคันนี้ครับพลาดไม่ได้นะ
ใช่ต้องบอกว่าสวยมาก
ใช่ไปดูกัน
ค่ะ นี่เลย
เดี๋ยวก่อนนะคันนี้เป็นตอนเดียว สองพันยี่สิบสี่ นะ
ค่ะ
เครื่อง สามจุดศูนย์
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
หกสามห้า
หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะฮะสำหรับสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาลัมโบนะครับ คันนี้แปลงครับสายแปลงต้องบอกว่าสายแปลง แล้วก็แต่งเยอะ คือจริงๆอ่ะลูกค้าบอกว่าอยากจะเอาไปใช้บรรทุกของสักหนึ่งตันแต่ผมดูทรงแล้วน่าจะไม่ถึงตันแล้วแหละ
อ่ะฮะ
น่าจะเน้นเน้นสวย
เดี๋ยวแอบดูทรงก่อนนะ น่าจะเอาไว้แบบว่า
อ่า
อยากใช้งานด้วย
อ่า บรรทุกนิดหน่อย อ่า แล้วก็เน้นสวยครับ เป็นตอนเดียวที่สวยเลยนะ
อ่ะฮะ
มาดูว่า อ่า ลูกค้าทำอะไรบ้าง คันนี้ลูกค้าชื่อพี่บ๊อบ
ใช่ค่ะ
อยู่นนทบุรี
ค่ะ
นะฮะ ไว้ใจติดตามเรามา ไว้ใจให้เราดูแลให้ อยากได้ตอนเดียวแต่ว่าอยากได้สวยด้วยนะ ใช้งานด้วยสวยด้วยมา มีทำอะไรบ้าง นี่เริ่มจากไฟก่อนดีกว่า
เปลี่ยนไฟค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดิมๆของเขาจะเป็นไฟเดิม
ไฟเดิมจะเป็น ฮาโลเจน
เป็นไฟธรรมดานะคะ
ใช่เป็นแสงสว่างสีเหลือง ไฟสาดออกไปนะฮะ
ใช่
คันนี้เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
นะฮะ by แอล อี ดี นะฮะพร้อมตัวปรับไฟด้วยได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะ
ใช่ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะ
แท้เบิกศูนย์นะ
แท้ผสม
ใช่ ตัวนี้ต้องบอกว่าแท้เบิกศูนย์นะ
แท้ทอด
ถอดคันอื่นมาใส่คันนี้
ใช่
ไม่ใช่สิเบิกศูนย์นะฮะ
<laughs>
เบิกศูนย์เลยนะ แล้วก็ตัดหมอก แอล อี ดี แท้
ค่ะ นี่
นะฮะ ก็แท้ศูนย์เหมือนกันนะฮะ
ต้องบอกว่าสีสีบอลเงินใส่ฝาแล้วแบบมันลงตัวเนาะ
กับฝามอนซ่า เอฟ วันเอ็ม
ใช่
ห้า Force
ใช่ค่ะ
จดเหมือนกัน จดเปลี่ยนสี
จด เป็นบอลดำให้แล้วค่ะ
บอลดำให้นะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลย เพราะว่าได้ไฟมาหล่อเลยครับนะ กระจังเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ
ไฟกับคนอะไรเรากับกัน
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ไฟ
คน เอ้ยใช่ เอาไฟก็ไฟ เดี๋ยวดูแม็กครับ แม็กตัวนี้เป็น ซี อาร์ ไก สีเทาเงานะฮะ ซี อาร์ ไกเทาเงา ขนาด แปดจุดห้า นิ้วทั้ง สี่ วงนะ เป็นงาน ดี ทู นะครับ ล้อ แปดจุดห้า นะฮะ แปลงดุมนะครับ แปลงดุมนะ จากเดิม หก รู แปลงเป็น ห้า รูนะครับผม ยางแลนเซล สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด ทั้ง สี่ เส้นนะครับ เป็นเซตนี้เลย ลูกค้าเลือกเองนะ ทุกอย่างลูกค้าเซตมานะครับ เราดูแลให้นะ สวยๆเลยครับ ล้อไม่ล้นแน่นอนฮะ เรื่องล้อล้นไม่ไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับล้อตัวนี้นะ ตัวนี้ออฟเซ็ตจำไม่ได้นะ ต้องไปดูในล้ออีกทีนะ ไม่เป็นไรนะฮะ อ่าโหลดนะฮะคันนี้โหลดจัดทรงที่ร้านพี่เม่นโซล่านะ
ค่ะ เราให้พี่เมนโซล่าดูแลให้อีกแล้ว
ใช่ ก็จะมีโช้คซูเปอร์เจทั้งหมดสี่ต้นนะฮะแกนยี่สิบมิลปรับเก้า
ค่ะ
สี่ต้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี อ่า step ของชุดชุดโหลดของพี่เม่นก็มีก็โหลดตันนะฮะ
ชุดโหลด ใช่ค่ะ
ริมปรับองศา นะแล้วก็มีตัวย้ายตำแหน่งโช้คเหมือนเดิมนะถ้าร้านพี่เม่นต้องมีชุดย้ายตำแหน่งโช้ค เอ็ม เอส อาร์ ไทเทเนียมด้วยนะฮะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะลองลองลองดู
ใช่ ได้ค่ะ
ชุดโหลดช่วงล่างของพี่เม่นหน่อยครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะ คือคันนี้เนี่ย เนื่องจากลูกค้าบอกว่าผมขอเอาไปลองใช้งานดูก่อนนะสำหรับ แหนบเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะแล้วก็จัดทรงเหมือนเหมือนรถซิ่งทั่วไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำใน step ของรถบรรทุกนะแหนบไม่ได้ชักออกไม่ได้เพิ่มไป นะ
เดิมคันนี้ลูกค้าอยากได้หน้าสาม
หน้าสามหลังห้า
หลังห้า
แต่ว่ามันจะบรรทุกไม่ได้ครับ
มันจะบรรทุกไม่ได้
ก็เลยเป็นทรงหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วครึ่ง
ค่ะ
คือให้ให้ให้แฟนแฟนดูทรงอีกทีหนึ่งฮะ
น่าจะไม่ใช่ทรงบรรทุกเลยแหละ
อ่าสองนิ้วกับสี่ครึ่งนะ นะ
สวยสวย
ครับทรงสวยครับผมแต่ทีนี้ลองไปใช้งานดูก่อนถ้าสมมติว่า อนาคตลูกค้าจะไปบรรทุกเพิ่มเนี่ยลูกค้าก็ไปเสริมแหนบเพิ่มนะฮะไปจัดเซตเพิ่มนะเปลี่ยนโช้คเพิ่มนะแต่ว่าอยากได้สวยสวยก่อนวันนี้สำหรับวันนี้นะสำหรับคันนี้
ใช่
ข้างหลังเห็นไหมฮะข้างหลังก็ไม่เดิมนะบอกก่อน
ไฟก็เปลี่ยนนะคะ ด้านหลังเปลี่ยนให้
ใช่ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับแบบสามชั้นนะฮะ แท้ถอดคันอื่น
ใช่ค่ะ ถอดคันอื่นมาใส่คันเรา
<laughs> ไม่ใช่ของศูนย์อีกนะฮะ ลืมบอกไปไฟหน้าอย่างเดียวเกือบสามหมื่นนะครับผมไม่รวมตัดหมอกนะไฟท้ายก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะคู่คู่หลังนะ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่ามีราคาเลยตัวนี้ต้องไป ใส่ระบบ safety เป็นตัวน็อต ที่น็อตกันขโมยอีกทีนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นพวกกระบะ
ถ้าเป็นตัว
ที่ว่าเป็นมือเปิดท้ายเนี่ย เราจะแนะนำให้ลูกค้า
จะเป็นตัวที่ยิงกับรีโมทก็จะก็จะติดไปให้ได้เลยนะฮะ
อ่า ใช่แต่ว่าอันนี้เราติดให้ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ
ยังไม่หมดนะคะ
ไม่หมดไม่หมดแน่นอนคันนี้นะแต่ตามมาก่อนมาฝั่งนี้ครับเซอร์บุกี้ ท่อหน้าเพลาด้วยเอาแป๊บหนึ่งนะ ท่อหน้าเพลาของพี่เม้งนะครับเม้งสั่งนะ ต้องบอกว่าลั่นมากนะฮะ
ใช่
จะดูภายในหน่อยครับเซอร์บุกี้
นี่นะคะ
ภายในของตัว ตอนเดียวก็จะเป็นประมาณนี้นะ ที่เพิ่มเติมมาก็จะมีตัว วัดบูท บูทแท้นะครับหกสิบปอนด์หน้าดำเข็มส้มนะแล้วก็ขา ขาของพี่อ่าของช่างโอ๊ตนะ ช่างโอ๊ตอู่ช่างขวัญนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคันนี้มี step ของพี่โอ๊ตด้วย
สเต็ปความแรง
ใช่ step ความแรงนะเดี๋ยวมาไล่ดูดูตรงนี้อีกหน่อยครับเซอร์บุกี้มือเปิดก็ไม่เดิมนะ
เปลี่ยนค่ะ แท้เบิกศูนย์
จาก จากเดิม
เป็นสีดำ
สีดำนะฮะลูกค้าอยากได้โครเมียมแบบตัวยกสูง
ใช่
นะฮะเราทำไงถอดคันอื่นมาใส่เหมือนเดิม
เปลี่ยนให้ ไม่ใช่ เราก็สั่งมาใส่
เบิกศูนย์นะฮะเหมือนเดิมนะเบิกศูนย์เหมือนเดิมนะฮะก็จะได้
ลูกค้าจะเชื่อถือเราไหมเนี่ย
ก็จะได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะอ่ะทีนี้มาดูสติกเกอร์นะครับนี่ของใครครับที่ไหน
ค่ะ สั่งมาจาก Shopee อีกแล้ว
Shopee เราจะได้อีกแล้วไม่ใช่เราต้องไปทำมาเขาเขาถึงจะให้นะก็มีสติกเกอร์ของเมนโซล่านะครับ
ค่ะ
สติกเกอร์ของเม้งซังนะครับแล้วก็สติกเกอร์ของอ่าช่างโอ๊ตอู่ช่างขวัญนะฮะของช่างโอ๊ตมีทำอะไรมาบ้างครับอุ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวมาดูหน่อยแป๊บนึงตามมาดูแป๊บนึง
ใช่ค่ะ พี่โอ๊ต ค่ะ อ่ะ ปุ๊กเข้าฝั่งนี้ได้ไหม
อ่ะฝั่งนู้นได้ครับ นี่เลยครับในลิ้นชักในเก๊สนะครับนี่มีความแรงอยู่นะฮะเป็นกล่องพ่วง เอ ไอ Ultra Boost แบบปลั๊กตรงรุ่นนะไม่ตัดต่อสายไฟนะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่ครับอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ตัวปรับเขาอยู่นี่ครับเซอร์ปุกี้
อ่ะ
นี่ ติดตั้งมา
แยก แยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ
ใช่ครับก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์ศูนย์ปิดกล่องนะ
ค่ะ
ตัวนี้ใครที่เคยใช้ก็จะรู้ อ่าว่ามันดีแค่ไหนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ น้ำลายติดคอ <laughs> อ่ะ มีทำอะไรบ้างที่อู่ช่างโอ๊ตนะครับก็จะมีกล่องพ่วงอย่างที่เห็นนะแล้วก็มี remap กล่องหลัก
ใช่
นะฮะแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้เนาะ ก็มีแค่กล่องพ่วงแล้วก็ remap กล่องกล่องหลัก แค่นั้นเองแล้วก็มีวัด boost ที่มาจากอ่าช่างโอ๊ตอู่ช่างขวัญนะฮะลูกค้า
ใช่ค่ะ
request เองนะครับเราไม่ได้เฮ้ยอยู่ดีจะต้องไปอู่นู้นอู่นี้นะคือลูกค้าเคยทำที่ไหนแล้วรู้สึกประทับใจที่ไหนเนี่ยบอกเรา
เราดูแลให้
เราดูแลให้วิ่งให้ทุกที่ครับ
ค่ะคันนี้เราไปที่ไหนคะ
ทั่วประเทศไหม ทั่วประเทศไปไหม
ไปค่ะ
ไปไหม
ไป
สมมุติอู่อยู่ที่นราธิวาสไปไหม
อันนั้นค่อยว่ากัน
อู่อยู่เชียงรายไปไหม
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันเหรอเราต้องไปเราวิ่งเราวิ่งให้หมดเลยฮะก็คือขอให้ request มานะ
ค่ะ
ว่าอยากทำที่ไหนนะเราจัดการให้ครับคันนี้ก็จบหล่อนะฮะ งบประมาณของแต่งคันนี้ต้องมีแสนกว่าอยู่แล้ว
สวยจริงๆเป็น เป็นตอนเดียวที่สวย
สวยครับผมนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เน้นใช้งานนะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเน้นสวยนะ อ่าเป็นตอนเดียวหรือว่าเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะรถอีซูนะทุกรุ่นนะอยากให้เสมดูแลให้ ทักเข้ามาคุยกันได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะดูแลให้ทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการนะเน้นแต่งตามใจนะครับผมนะฮะอย่างคันนี้ ลูกค้าอยากได้เป็นแบบนี้ นะมีอีกคันหนึ่งนะที่คุยกับเซลล์เสมอยู่เซลล์กี้
ใช่ คันนั้นก็
คันนั้นถ้าถ้าถ้าลูกค้าไม่หลอกนะของแต่งห้าแสนกว่า นะเซ็ตมาเลยว่าอยากได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเสมจัดให้
เราเราเพิ่งสรุปรายละเอียดให้ลูกค้าไป
ใช่ครับก็คือ แต่ละคันก็ติดตามดูได้เลยครับสำหรับช่องเสมอีซูนะแล้วก็ปุกกี้อีซูนะสนใจแบบไหนทักมาคุยกันนะฮะสอบถามกันได้เลยนะยินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษานะฮะแต่งให้ทุกแบบทุกแนวนะเจอกันคราวหน้าคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ